สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเก
ทำไมคุณเป็นตัวอย่างนั้นเนี่ย
มอะไร ทุกคนช่วยอ่านหน่อยอ่านไม่ออก ทุกคนอ่านให้หน่อยนะคะ มันเป็นภาษา
จิ๋ว
เป็นภาษาจิ๋วนะคะทุกคนเป็นก็คือภาษาจีนนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเรามาเล่นกัน
วันนี้เรามาเล่นกันเถอะ
ยากนะ
เคยทุกคนเคยเป็นไหมเวลาเล่น ให้ชูนิ้วขึ้นมา เวลาเล่นการอะไรนะการกด ทุกคนชูขึ้นมา5 นิ้วจิ๊บ เรามาพูดกันเถอะค่ะอันนี้คือความขี้เกียจของเรา ใคร เคย แบบนี่ไม่ได้ขี้เกียจอะแบบโกรธอะใครเคยโกรธเพราะเกมเอามือลง อันนี้ก็เป็นบ่อยมาก ก็จะว่า เนี่ยไอ้คนอะไอ้คนทำอะไอ้คนสร้างเกมอะมันไม่รู้เรื่องมันสร้างแบบบ้าบ้าบอบออี สร้างแล้วมันยากมาก มาอันที่สองนะคะทุกคน อ้าว อันที่สองนะคะทุกคนก็คือ ใคร เคย ปวดหัวเพราะเพื่อน อันนี้คือเป็นเหมือนกันนะคะ ก็คือโทษเพื่อนว่าเพื่อนเป็นคนผลักเพื่อนเป็นคนผลักอันนี้เป็นบ่อยมากใครเป็นเอามือลงนะคะ ข้อสาม คุณเป็นคน แบบ เป็นแบบนี้ไหมอะไรนะเวลา โกรธอะแล้วเวลาแบบโกรธโกรธโกรธเสร็จปุ๊บออกเกมเลยแล้วเข้าใหม่
ไม่รู้จะเข้าทำไมทั้งที่กูไปแล้ว
ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าทำไมทั้งที่เข้าแล้วเล่นจะถึงเส้นชัยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาตายมาถึงด่านที่ หนึ่ง เขาก็เลยกดออก อันนี้เคยเป็นไหมคะทุกคน อันนี้ไม่เคย อันนี้เคยเป็นแต่ตอนที่ เล่นเกม ที่ เรียกว่าอะไรนะ เกมวิ่งอะวิ่งหนีอะไรพวกเนี้ย อันนี้จะเป็นบ่อยมาก เวลาตายอยากช่วยเพื่อนก็ ไปเกิดใหม่ ไปเกิดมาโลกใหม่ อ่ะข้อที่สี่
มันตูด
ออกไปเจ้าผี อุ๊ยอะไรวะ
เอาใหม่หมดเลย
โอเคค่ะทุกคนข้อที่สี่นะคะ คุณ เคยเป็นไหม เวลาโกรธ คุณจะชอบว่าบอกว่าไม่อยากให้ Roblox มีเลย ไม่อยากให้ Roblox มีเลย ไม่อยากให้มี Roblox มีเลย โอ เค ทุกคนก็คือไม่อยากให้มี Roblox สร้างขึ้นมานะคะ หรือว่าข้อที่อันนี้ครบแล้วนะ ข้อที่5ครบแล้ว คุณเป็นแบบไหน คอมเมนต์มาด้วยนะคะ คุณเบย
ต้องไม่ใช่วินตังของ Milin